สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรกะเพราง่ายๆนะคะ เป็นสูตรแห้งแล้วก็สีเข้มมาฝากเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะไปเตรียมโขลกพริกเลย วันนี้ใช้ทั้งพริกแห้งพริกสดอย่างละครึ่ง แล้วก็จะมีข่าเล็กน้อย กระเทียมที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นทั้งกระเทียมไทยแล้วก็กระเทียมจีนผสมกันนะคะ ก่อนอื่นก็จะโขลกพริกแห้งกับข่าก่อนนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก จากนั้นก็จะใส่กระเทียมกับพริกสดตามลงไปค่ะ ไม่ต้องโขลกละเอียดมากนะคะ เอาประมาณนี้ จากนั้นนำกระทะไปตั้งไฟเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็รอให้น้ำมันเริ่มร้อน เราก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกรวมกันไว้ลงไปผัด ผัดจนให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องไอจามนิดนึง แนะนำให้ใส่แมสนะคะ ว่ากลิ่นค่อนข้างฉุนมาก จากนั้นก็ตามด้วยหมูสับนะคะ ผัดจนหมูสับเนี่ยมันเริ่มสุกแล้วก็ไม่ให้เกาะกันเป็นก้อนนะคะ ให้แบบยีๆให้แตกๆเลย สูตรนี้เป็นสูตรกะเพราแบบแห้งๆนะคะ แล้วก็จะสีเข้ม ส่วนเครื่องปรุงเราก็ใส่เพียงเล็กน้อยนะคะ เอาไว้ไปทานคู่กับพวกพริกน้ำปลาก็จะเข้ากันดีค่ะ พอหมูเริ่มสุกก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ให้ลาดๆตามข้างกระทะนะคะ ให้มันค่อยๆไหลลงไป ตามด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำยังไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เล็กน้อยก่อน จากนั้นก็ผัดให้เข้ากัน ถ้าสีมันไม่เข้มตามที่ต้องการก็เพิ่มเติมได้ค่ะ ได้สีเข้มตามต้องการแล้วเราก็จะตัดรสชาติด้วยน้ำตาลทรายสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันตามด้วยใบกะเพรา ใบกะเพราแบ่งใส่2รอบนะ เราใช้ทั้งใบกะเพราแดงแล้วก็ใบกะเพราขาวนะคะ ผัดจนใบกะเพรากับหมูสับเนี่ยมันเข้ากัน จากนั้นเราค่อยใส่รอบที่2 สำหรับรอบที่2ก็ใส่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ผัดสักแบบพอให้มันเฉาเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้รสจัดจ้านดีนะคะ แต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะ แล้วก็ความเค็มก็จะไม่เยอะ เหมาะที่จะเอาไปทานคู่กับพวกพริกน้ำปลานะคะ หรือว่าจะมีไข่ต้มยางมะตูม ไข่ดาวกรอบๆนะคะ มาเคียงก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้น ถ้าใครยังไม่เคยลองสูตรนี้แนะนำให้ไปลองดูค่ะ